สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมาสมัครอีเมลในคอมพิวเตอร์นะครับ มีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เราเปิดคอมให้เราเป็นหน้าจอแบบนี้ก่อนนะครับ หรือบางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้เป็นเดสก์ท็อปแบบนี้ก่อน แล้วก็มาหาที่เป็นรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้นะ แล้วก็กดคลิกหนึ่งครั้งพอนะครับ มันก็จะโหลดให้เรา คลิกแค่นี้พอครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาแล้ว อันนี้นะครับ มันจะไม่มีอีเมลของเรา มันจะมีคำว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบ ให้เรานะครับไปที่ ตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์ว่า เดี๋ยวพี่ขอพิมพ์แป๊บหนึ่งนะครับ ให้เราพิมพ์ว่าสมัคร Gmail นะครับ ส่วนอันนี้มันขึ้นมาให้แล้วเราก็กดเข้าไปเลย หรือถ้าใครยังไม่ขึ้นก็เขียนว่า Gmail แบบนี้ก็ได้นะครับ เขียนเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปเลย กดเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ให้เราไปหาคำว่าสร้างบัญชี Gmail Gmail ขอความช่วยเหลือ ใครเจอแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลย แล้วสักพักนะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะ ให้เรานะครับ เลื่อนหาคำว่าสร้างบัญชีที่มันเป็นปุ่มสีแดงๆตรงนี้นะหรือบางรุ่นอาจจะอยู่ข้างล่างเลยนะ อันนี้ของพี่อยู่ตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปเลย แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ มันก็จะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลของเรานะครับ ส่วนนามสกุลของใครเนี่ย ก็ใส่ชื่อของเราลงไปเลยนะ อันนี้ชื่อ เอาเป็นชื่อของเราไม่ต้องมีนามนะครับ แล้วก็อันนี้ก็นามสกุล ส่วนอันนี้ก็เป็นชื่ออีเมลของเรานะครับ อันนี้เป็นชื่ออีเมลของเรา ส่วนอันนี้ก็เป็นชื่อนะ อันนี้สมมติว่าพี่ชื่อนี้ สมมติว่าทุกคนชื่อจุดจุดจุดเขียนเป็นชื่อตัวเองตรงนี้ลงไป แล้วก็ไม่ต้องเขียนนามนะ ตรงนี้ก็เขียนสกุลนะครับ เขียนสกุลเสร็จแล้วก็มา โอเค ตั้งชื่ออีเมลของเรา จะเอาเป็นอีเมลแบบไหนก็ได้ แต่ว่าต้องมีตัวเลขนำหลังหรือไม่มีก็ได้ ส่วนรหัสผ่าน รหัสผ่านทุกคนต้องเอารหัสผ่านที่ทุกคนจำได้เท่านั้นนะครับ ต้องเอารหัสผ่านที่เราจำได้เท่านั้นนะ แล้วยืนยันอีกรอบทุกคนเห็นยืนยันไหมยืนยันแล้วก็ยืนยันนะครับ โอเค แล้วก็กดถัดไปเลย แต่อันนี้นะครับ พี่ยังไม่ได้กรอกนะครับ อันนี้แค่สาธิตให้อันทุกคนที่ดูอยู่นะครับ อันนี้ให้ดูหมดนะครับ โอเค อันนี้ว่าชื่อนี้นะ ก็เปลี่ยนภาษาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพี่พิมพ์ก่อนเนาะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ แล้วทีนี้ถ้าเรากดคำว่าชื่อผู้ใช้ ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นชื่อแบบนี้ขึ้นมาเลยนะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นของคนอื่นก็ได้ เอ้ยไม่ใช่สิ หรือจะเปลี่ยนเป็นของเราก็ได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนเป็นของเราก็ได้นะ แล้วรหัสเนี่ย เราต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ ส่วนของพี่จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ขอพิมพ์แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็กดคำว่าถัดไปตรงนี้นะ ตรงปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับ กดไปเลย อันนี้รหัสผ่านไม่ตรงกัน ต้องลองอีกครั้ง รหัสผ่านไม่ตรงกัน เดี๋ยวพี่พิมพ์แป๊บหนึ่งนะครับ คือรหัสผ่านเนี่ยต้องตรงกันเท่านั้นนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดถัดไปเลย หมายเลขโทรศัพท์ ไม่บังคับ เราก็ใส่ก็ได้ เราไม่ใส่หรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เราเกิดวันที่เท่าไหร่ อันนี้พี่ขอแต่งเอานะครับ แต่งเอาเนาะ แต่งเอา เพศเนี่ย เราไม่สามารถต้องการตอบก็ได้นะครับ เราสามารถเลือกก็ได้ แล้วก็กดถัดไปปุ่มสีฟ้าเหมือนเดิม และกดคำว่าฉันยอมรับ แล้วก็จะเสร็จสิ้นนะครับ การสมัครอีเมลก็จะเป็นหน้าแบบนี้ขึ้นมาเลย ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจสามารถสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ